อ่าเรามาเริ่มนะคะ การผันวรรณยุกต์นะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนผันเป็นนะคะ ผันวรรณยุกต์ก็เอกโจเอ่อโทตรีจัตวานั่นเอง เราก็เรียนมาแล้วเนาะปหนึ่ง นะคะ เรามาดูนะคะ การผันวรรณยุกต์นะคะคำจะผันวรรณยุกต์แตกต่างกันไปตามหมู่อักษรคืออักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ นะคะ เรามาทวนกันก่อนนะคะ ทวน อักษรสูงได้แก่ ขอ ขอ ฉอ ถอ ถอ ฝอ ฝอ สอ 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 หอ นะคะ อักษรสูงนะคะ นักเรียนต้องจำให้ได้ว่าอักษรสูงเนี่ยมีมีพยัญชนะอะไรบ้าง นะคะ ต่อไปอักษรกลาง ก จ ต ต ด ขอโทษที ก จ ด ต ด ต บ ป และ อ นะคะ พยายามออกเสียงอย่าอ่านกอไก่จอจานอะไรอย่างเงี้ย พยายามออกเสียงกอ อกเสียงจอ นะคะ เราจะได้จำแต่ อ่า รูปพยัญชนะจะอยู่ข้างในหัว แต่เสียง นะคะ มันจะได้ออกมาแค่นั้น เราจะได้มาผสมสระอะไรได้ถูกต้อง นะคะ ต่อไปอักษรต่ำ อักษรต่ำก็มี คอ นะคะ คอ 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 สามคอ งอ ชอ ซอ ชอ ยอ ทอ ทอ นอ ทอ ทอ นอ โอ้โห นะ พอ ฟอ พอ มอ ยอ รอ ลอ วอ ลอ ฮอ นะคะ อยากให้นักเรียนอ่านให้ได้ และอ่านแบบนี้แบบครูให้ได้นะคะ เวลาประสมคำ นะ จะได้ง่ายขึ้น นะคะ ต่อไปผันวรรณยุกต์กับอักษรกลาง ผันได้ห้าเสียงเลย อักษรกลางง่ายสุด สามารถผันได้ตั้งแต่สามัญ เสียงสามัญ นะคะ เอกโทตรีและจัตวา ผันได้ห้าเสียง อย่างเช่นคำว่าไก่ ไก่ ไก่ นะคะ ไก่ ไก่ ใกล้ ไก่ ไก่ นี่คืออักษรกลาง อักษรกลางจะผันได้ห้าเสียงนะคะ ผันได้ห้าเสียง นะ คำว่าเจอ คำว่าเจอ เช่น เจอ เจอ นะคะ เจอ เจอไม่เอกเจอ เจอ เจอ เจอไม่โท เจอ เจอ นะคะ เจอ เจอ ไม่ตีเจอ นะคะ เจอ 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 ไม่จัตวา เจอ จำ จำไว้ว่าอักษรกลางสามารถผันได้ห้าเสียงครบ อักษรกลางนะคะ ผันได้ห้าเสียงครบนะคะ ต้องจำให้ได้นะคะ อักษรกลางก็ได้แก่กจดดดตอ่าดตดตแล้วก็บปอนะคะ อักษรกลางถ้าพยัญชนะที่ขึ้นต้นเป็นอักษรกลางนะคะ มาผันวรรณยุกต์จะได้ครบห้าเสียง ไม่ใช่แค่เฉพาะคำที่ครูกำหนด อาจจะเป็นคำว่า อ่า ปี อ่า ปี นะคะ ถ้าจะผันนะคะคำว่าปี ถ้าจะผันเป็นอักษรสามัญปี ก็จะได้คำว่าปี ต่อไป ปี ไม่เอกเป็นปีนะคะ ปีไม่โทเป็นปี้นะคะ ปีไม่ตีเป็นอะไร ปีนะคะ ปีไม่จัตวาเป็นปีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไป อาจจะเป็นคำว่าอาจจะเป็นคำว่า อ่า มี มีตัวสะกดด้วยคำว่า จิก นะคะ ถ้าสามัญก็เป็นจิก ไม่เอก จิก จิก นะคะ ก็เสียงต่ำลงจิก จิก นะ ก็เป็นอะไรคะ จิก ปกติแล้วมันก็ไม่มีละคำนี้นะคะ แต่ผันให้ดู จิก อ่า ก็เป็นจิก จิก <laughs> อ่า สะกดยากนิดนึงนะคะ สะกดยากนิดนึง มันเป็นคำที่มันไม่มีความหมายนอกจากจิกกับจิกเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าผันอย่างอื่นมันก็ไม่มีใครเอามานะคะ หรือคำว่า อ่า เอาตัวอะไรดี กอ เสียงกอ เอาเสียงอมั่ง อ่า อ คำว่า อ่า โอง เอาคำว่า โอ่ง อ่า มาดูคำว่าโอ่ง คำว่าโอ่งนะคะ ถ้าผันเสียงสามัญก็คือโอ่ง โอ่ง ใส่เมฆก็เป็นโอ่ง ก็คือคำเดียวกับตัวนี้ โอ่ง ต่อไปก็โอ่ง โอง คือผันได้ครบเลย โอง มันก็คือสามารถผันได้ครบทุกเสียง ทุกวรรณยุกต์ นะคะ ทุกเสียงทุกรูป นี่คืออักษรกลาง จำไว้นะ อักษรกลาง ผันได้ห้าเสียงครบ นะคะ สามัญเอกโทตรีจัตวา ครบเสียงครบรูปนะ ครบเสียงครบรูป รูปก็คืออะไร นะ รูป นะคะ เอก โท ตรี จัตวา ครบรูป ครบเสียงก็คือเสียงที่เราเปล่งออกมา คือสามารถผันได้ครบนะคะ แล้วก็มาดูใบงานที่ให้ไปสำหรับอักษรกลางนักเรียนเห็นไหม ใบงานตัวนี้ ใบงาน ใบงานนะคะ ให้นักเรียนผัน มีอยู่สิบข้อ ผันอักษรกลาง อักษรกลางนะคะ ครูบอกแล้วว่าเมื่อกี้ครบห้ารูปห้าเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องผันให้ครบอักษรกลาง ยกตัวอย่างคำว่าไกลนะคะ ถ้าสามัญก็คืออะไรคะ ก็ไกล ใส่ไม่เอกกอยไกลไม่เอก ไก่ ไม่โทกอยไก่ไม่โท ใกล้ ต่อไปไม่ทีไม่ตรีนะคะกอยไก่ ไม่ตี ไก่ นะคะ ไม่จัตวากอยไก่ไม่จัตวา ไก่ ผันให้ครบเหมือนกัน ข้อที่สองข้อสามไปเรื่อยผันให้ครบนะคะ อ้าวข้อที่สองถ้าผันครบแล้วจะเป็นไงจ้า คือเสียงสามัญ จ่าเห็นไหมจ่า คือเสียงเอกและรูปไม้เอกจ่าจ้า เสียงโทรูปไม้โท จ้า นะเสียงตรีรูปไม้ตรีจ๋าก็คือเสียงตรีเอ้ยเสียงจัตวารูปจัตวา นะคะ อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยเสียง เสียง นะคะจัตวารูปก็จัตวาด้วยเพราะนั้นผันให้ครบห้าเสียงนะคะ ต่อไป มาผันอักษรสูงไปด้วยกันนะคะ เปิดไปเลยนะคะผันอักษรสูง ผันอักษรสูง นะคะ ดูอักษรสูงนะคะ อักษรสูง ได้แก่ขอขอชอถอถอ ผอฝอ สอสอสอหอ นะคะ อักษรสูงนะคะอ่ะเรามาดูอักษรสูง ว่า เขาบอกว่าผันได้สามเสียง ผันได้สามเสียง นะคะ สองรูปวรรณยุกต์ก็คือนักเรียนจะเห็นรูปวรรณยุกต์ที่เอกและโท รูปวรรณยุกต์จะอยู่เอกและโทนะคะ อย่างเช่นคำว่าขาว ขาว นะคะ รูปสามัญไม่มี รูปสามัญไม่มีนะคะ ข่าว ข่าวมีนะคะ ขออาวอขาวไม่เอกข่าว ข้าวมีนะคะ เสียงโทรูปโท ข้าว นะคะ ข้าวไม่มีนะถ้าข้าวมันจะเป็นคอควาย นะคะคอควายมันจะอยู่อักษรต่ำเพราะฉะนั้นมันจะไม่มี นะคะแต่มีคำว่าขาว ขาวตัวนี้เป็นเสียงอะไรคะ จัตวาแต่รูปสามัญ เสียงจัตวารูปสามัญนะคะ มันก็เลยไม่ต้องใส่มาวรรณยุกต์อะไรเลยนะคะแต่เวลาออกเสียงจะเป็นจัตวา นะคะ ข่าวข้าวขาข่าวข้าวขาว ข่าวข้าวขาว นะคะ เพราะนั้นตรงนี้สามัญไม่มีเพราะนั้นไปอ่านเลยข่าว ข้าว ขาว นะลองอ่านลองอ่านตามครูนะคะข่าวข้าวขาว ถ้าเรียนบอกว่าถ้าหนูอ่านแบบ เอ่อแบบอักษรกลางได้ไหมมันดูง่าย มันก็เอ่อ ก็อ่านอ่านได้ นะคะแต่มันก็ไม่ใช่ นะคะเพราะว่ามันไม่ใช่อักษรกลางมันคืออักษรสูง นะคะ ต่อไปคำว่าไข้ ไข้ตัวนี้นะคะ ไข้ตัวนี้ นะคะเสียงโทรูปโท นะคะ สามัญไม่มีก็จะเป็นไข่ ไข้ ไข นะคะไข รูปสามัญ เสียงจัตวารูปสามัญก็คือมันไม่มีวรรณยุกต์ใช่ไหมคะนั่นคือรูปสามัญเสียงก็คือจัตวานะคะมันตรงกับจัตวานะคะ ถ้าสามัญถ้าสามัญจะเขียนเป็นรูปมันจะเป็นไข่ ไข่ซึ่งมันเป็นเสียงคอควายมันไม่ใช่ นะคะไข่ไข่เห็นไหมไข่มันเป็นขอไข่ไข่ขอไข่ ไข่ไข่มันเป็นคอควายซึ่งมันไม่ใช่ไงคะ มันไม่สามารถมาใส่กันได้เพราะมันคนละอักษร คนละเอ่อ คนละไอ้นี่กันนะคะ อักษรสามหมู่มันคนละคนละหมู่กันนะนี่หมู่อักษรสูงเพราะนั้นคอควายมันอักษรต่ำมันใช้ไม่ได้ มันก็จะได้แค่สามเสียงเท่านั้นนะคะสามเสียงอ่ะอ่ะเรามาลองซิว่าเราจะเอาคำอะไรอ่ะเอาคำว่าเอ่อคำว่าคำว่าคำว่าสี่อ่ะสี่อันนี้รูปสามัญมีไหมไม่มีค่ะรูปสามัญไม่มีแต่รูปตัวนี้มันอยู่ในรูปเอกและก็วรรณยุกต์เอกก็คือรูปนะคะเอกเสียงเอกด้วยสี่ต่อไปเสียงโทซี่นะคะและเสียงตีก็คือสีอ่ามันจะออกเป็นเสียงตีนะคะเสียงอันนี้ไม่มีนะคะมันเป็นซีนะคะมันเป็นซีซอโอนะคะมันเป็นซีซีนะคะต่อไปใบงานที่นักเรียนจะต้องทำก็คือนะคะผันอักษรสูงผันอักษรสูงคำว่าสวยนะคะสวยรูปวรรณยุกต์อะไรเอ่ยรูปวรรณยุกต์อะไรมีไหมวรรณยุกต์สามัญใช่ไหมรูปวรรณยุกต์ไม่มีนะคะไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่มีเสียงก็คือเสียงอะไรคะจัตตะวานะคะมีเสียงก็คือเสียงจัตวานะคะเสียงจัตวานะขาขารูปวรรณยุกต์ก็ไม่ค่ะไม่มีนะคะเสียงก็คือถ้ามีรูปวรรณยุกต์คือขาใช่ไหมคะรูปวรรณยุกต์โทก็คือค่าตีไม่มีก็จะมีขาก็คือจัตวานะคะอ่าลองทำเองนะคะอ่าดูคำอ่าคำว่าข้าวเห็นไหมคะคำว่าข้าวรูปวรรณยุกต์อะไรวรรณยุกต์โทเพราะมันมีนะคะอักษรสูงมีวรรณยุกต์โทนะคะเสียงก็คือเสียงโทนะคะเสียงโทนะคะ นักเรียนลองดูนะคะ ต้องลองทำเองนะคะ ดูจากใบความรู้ครูให้ไปด้วยนะ ใบความรู้นะคะครูก็ให้ไปนะคะ ใบความรู้ต่อไปนะคะ ความรู้ต่อไปนะคะ จะเป็นอักษรต่ำ อักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำ อักษรต่ำก็ได้แก่คอ คอ คอ สามคอนี่เลยนะคะ งอ ชอ ซอ ชอ ชอ ยอ ทอ ทอ นอ ทอ ทอ นอ พอ ฟอ พอ มอยอ รอ ลอ ยอ ฮอ นะคะ อักษรต่ำเยอะ อักษรต่ำเยอะนะคะ ผันได้สามเสียง เช่นนะคะคำว่าค่า เสียงสามัญมาแรกเลย สามัญรูปสามัญคือคา เอก ไม่มีนะคะคำว่าค่า ค่านะคะ รูปวรรณยุกต์ รูปวรรณยุกต์เอกเสียงโท ค่านะคะ รูปนะคะ ถ้านักเรียนบอกว่าทำไมค่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้ไงคะ ไม่ได้ เวลาอ่านคาขา มันจะเป็นขานะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่มี มันก็เลยไม่มีวรรณยุกต์เอก เสียงเอก ค่ามันก็คือ รูป รูปก็คือเอกนะคะ เสียง เสียงก็คือโท อ่า รูปเอกเสียงโท จำให้ดีนะ ค้า รูปโท เสียงตรี ค้า รูป รูปโท รูปไม่โท เสียงตรี เสียงตรี เนี่ย เสียงคือตี จัตวามี เพราะว่ามันจะเป็นขา นะคะ เพราะนั้นอันนี้มันจะอยู่อะไรคะ มันจะเป็นขา มันจะอยู่อักษรสูงแล้ว มันก็เลยไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ เพราะนั้นมีแค่สามเสียงเท่านั้นคือสามัญโท ตรี สามัญโท ตรี นะคะ และมีแค่สองรูปคือเอกและโท สองรูปคือเอกและโท เรามาลองหาตัวนะ อ่ะ ดูคำว่าชีก่อน ชี รูปสามัญ พอใส่ไม้เอกนะเป็นชีนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ตรงนี้มันจะเป็นฉี่ มันไม่ได้นะคะ มันคนละไอ้นี่ มันคนละกลุ่มหมวดหมู่อักษรกัน ชี้นะคะ ชี้ รูปโทเสียงตรีนะคะ ต่อไปหาคำมา เอาเอ่อคำว่า เน่า เอ่อคำว่าเน่า อ่าคำว่าเน่า รูปสามัญก็คือเนา รูปสามัญก็คือเนา นะคะ รูปอันนี้มีไหม ไม่มีนะคะ ต่อไป รูปเอกเสียงโทเน่า รูปโทเสียงตรีก็คือเนา แต่รูปจัตวาไม่มีนะคะ รูปจัตวาไม่มีนะคะ รูปจัตวาไม่มี อ่าเรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัด ให้นักเรียนผันอักษรต่ำ ผันอักษรต่ำนะคะ ผันอักษรต่ำ เขาขีดมาให้แล้ว เขาให้สบายมากเลย ไอ้ที่ขีดก็คือมันไม่ได้ใส่นั่นเอง คำว่าเมา นะคะ เมา เมาก็คือ รูปสามัญเสียงสามัญนะคะ เมา ต่อไป เสียง อ่า เสียงโทแต่รูป วรรณยุกต์ก็คือเอก เสียงโทวรรณยุกต์เอก รูปเอกนะคะ เสียงโท ต่อไปเมาส์นะคะ เมาส์ รูปโทเสียงตรีนะคะ รูปโทเสียงตรี เวลานักเรียนเขียนนักเรียนก็ต้องพยายามที่จะอ่านนะคะ ชุม อันนี้คำว่าชุ่มใช่ไหมคะ ชุ่ม แต่ถ้าใส่เสียงสามัญก็คือ ชุม นะคะ ต่อไปใส่ชุ่ม รูปเอกเสียงโท เวลานักเรียนอ่านนะคะ รูปเอกเสียงโท ชุ่ม รูปเอกเสียงโท พยายามพูดซ้ำๆกัน ต่อไปคำว่าชุ้ม รูปโทเสียงตรี ชุ้ม รูป รูปโทเสียงตรี นักเรียนพยายามท่องบ่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เองนะคะ และนี่คือการบ้านภาษาไทย ถ้านักเรียนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ลองทำซิว่าเราทำถูกไหมนะคะ ทำไปอ่านไปทำไปท่องไปนะคะ ผู้ปกครองก็ช่วยดูด้วยนะคะ ภาษาไทย อ่ะลองทำดูนะคะ ลองทำดู แล้วก็ถ่ายรูปส่งมานะคะ ถือแบบฝึกหัดและถ่ายส่งมาให้ครูดูก็ได้ อันนี้จะชัดเจนหน่อยนะคะครูจะได้มองชัดเจน นะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาต่ออีกหนึ่งวิชาคือวิทยาศาสตร์ ไหวไหม นะคะ ไม่ไหวก็ต้องไหววิทยาศาสตร์ที่ให้แบบฝึกหัดไป นะคะ เปิดดูไปเรื่อยดูวิชาซิวิทยาศาสตร์อยู่ตรงไหน อ่าลองเปิดไปสิคะ วิทยาศาสตร์ เปิดที่สมุดดูวิทยาศาสตร์นะคะ